ร่วมเสนอโดย S-Play กลับมาดูสาวเลื้อยบันไดกันต่อครับ ตอนนี้นะครับคุณสนธยาปีนขึ้นไปเป็นคนที่สองแล้ว ซึ่งเพิ่มน้ำหนักตัวไปอีก ห้าสิบห้า กิโลกรัม ในขณะที่คุณมาริกาที่อยู่บนยอดก็กำลังตีลังกาเอาศีรษะลงมาครับ งานนี้บอกเลยว่ายากมากครับ ที่จะทรงตัวบนบันไดที่มีขวดแก้วทั้งสี่ใบโดยที่มันไม่แตกครับ จับตาดูนาทีเลื้อยสวนกันให้ดีๆครับ หลังจากเลื้อยสวนกันได้แล้วนะครับทั้งคู่ก็ต้องเลื้อยต่อครับ ความหวาดเสียวยังคงระทึกอยู่อย่างต่อเนื่อง อย่าเพิ่งวางใจในเมื่อทุกอย่างยังอยู่บนปากขวดทั้งสี่อยู่เลยครับ
อ่าโอเคค่ะ
โอเคครับ
ขอเสียงปรบมือเลยค่ะ
ถามความรู้สึกกันหน่อยดีกว่าจากจากที่ผมสังเกตคือบันไดเนี่ยจะสั่น แรงมากตอนที่ขึ้นไปอยู่บนสุด
ค่ะ
ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างจนถึงผมถึงต้องมาถามว่า
ไหวไหม
ถ้าไม่ไหวเนี่ยหยุดได้นะ ตอนนั้นคือรู้สึกยังไงครับ
ปกติหนูเลื้อยคนเดียวใช่ไหมคะแบบเราจะกำหนดแบบได้ว่าเออแบบ กำหนดได้ว่า มันจะสั่นสั่นมากน้อยแค่ไหนนะคะแล้วทีนี้มันเลื้อยสวนกันมันแสดงสองคนแล้วทีนี้ มันจะแบบ
มันสั่นแรงขึ้น
ใช่ค่ะ
อืม
ปกติไปแสดงที่อื่นหรือว่าที่เคยซ้อมเนี่ย มันสั่นขนาดนี้ไหม
ไม่ค่ะ
แสดงว่าตรงนี้คือทำให้เราตื่นเต้นขึ้นอีก
ใช่ค่ะ
อืมวันนี้จะตื่นเต้น
อืมคือยอมยอมรับเลยว่าวันนี้กลัวใช่ไหมครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะได้เวลาที่จะตัดสินแล้วนะคะให้กรรมการเลือกโชว์ที่ดีที่สุดในวันนี้หนึ่งโชว์ฉะนั้นเชิญคุณเทพบุตรขึ้นมาเล
เชิญครับ
ย
การ battle ครั้งนี้นะครับเดาใจกรรมการไม่ถูกเลยครับว่าจะเลือกโชว์ไหนให้ผ่านเข้ารอบต่อไปทั้งสองโชว์ต่างเป็นเรื่องของการทรงตัวความยากง่ายสูสีกันพอสมควรหนักใจแทนกรรมการจริงๆครับ
พร้อมนะคะหนึ่งโชว์ที่กรรมการเลือกจะให้ไปต่อนั้นจะเป็นโชว์อะไร เชิญอนุค่ะ
สาวเลื้อยบันไดครับ
สาวเลื่อยบันไดนะคะ ขอเหตุผลหน่อยทำไมอนุถึงชอบโชว์ชุดนี้
ทำไมครับอนุ
คือตอนเราเห็นเราเห็นคู่นี้ประกบกันนะผม เราสามคนคิดเหมือนกันเลยว่าสงสัยจะสู้ ไต่ลวดแล้วก็มวยไทยไหว้ครูไม่ได้ แต่พอดูโชว์ของคุณ เทพบุตรคราวนี้แล้วเนี่ย ให้คุณภาพเนี่ยต่ำกว่าคราวที่แล้วด้วยซ้ำไป แล้วคราวนี้พอมีแคนเข้ามาเราก็คิดว่ามีแคนที่เป่าได้ดี ปรากฏว่าแคนเป่าไม่เป็นเพลงอีก ถ้าเป็นผมเป็นผู้จัดการของคุณเทพบุตร ผมไม่มี
ไม่ให้มีแคน
ไม่มีแคนดีกว่า สู้สาวเลื้อยบันไดไม่ได้ เพราะสาวเลื้อยบันไดนั้นออกสตาร์ท เครียดกดดันคนดูตลอดเวลา กรรมการก็เครียด หายใจก็ต้องหายใจเบาๆ ยาวๆ ลึกๆ แม้กระทั่งชอบใจตรงไหนจะปรบมือก็ต้องปรบมือเบาๆ กลัว
กลัวกลัวหายใจแรงแล้วเดี๋ยวบันไดสั่น
น่ากลัวอย่างนั้นเลยอะนะฮะการเรียงร้อยรูปแบบการโชว์นั้นเร้าใจระทึกใจทั้งๆที่โชว์อย่างเงียบที่สุดเลย
วันนี้ขอบคุณนะคะคุณเทพบุตรและน้องมาริกาแล้วก็น้องสนค่ะขอบคุณค่ะเชิญค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบโชว์สาวเลื้อยบันไดสามารถโหวตได้ตั้งแต่วันนี้ถึงสัปดาห์หน้าเลยนะครับมีเวลาโหวตทั้งหมดเจ็ดวันครับ
ค่ะ
ค่ะวันนี้รู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้กลับมาแสดงอีกครั้งหนึ่งขอกำลังใจจากทุกคนด้วยนะคะ
อยากจะดูคู่ battle คู่ที่สองเมื่อไหร่ผู้ชายหนุ่มจะได้ออกมาสักทีเขายืนนานเดี๋ยวเขาเมื่อย
ขวัญใจพี่ต้นหอมเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าเขายืนนานเขาจะเมื่อยหรอก ถ้าเขารอนานกว่านี้หอมมันจะแก่ขึ้นกว่านี้อีกเยอะรีบเอาออกมา
โอ้โห ฉันแก่ไปทุกวินาที
พูดถึงอายุนี่มายืนตรงนี้นี่พี่หอมแบบ
เป็นแฟนเหรอ
ไม่ใช่เป็นแม่เลย
เป็นอะไรอะ เอาล่ะเอาล่ะแต่เป็นแม่ที่เอ็นดูลูกเร็วๆเอาออกมาเร็วออกมาเร็ว
โอเค ถ้าคุณผู้ชมจำได้นะครับครั้งที่แล้วเรามีคู่หูสแต็กโลกเป็นคนที่มาเล่น
ค่ะ อุ๊ยลีลา
มือมือไวมาก
ไวมากไม่รู้คือถ้าพัฒนาการวันนี้มันจะไวขนาดไหนอะ
ไวมาก ก็ เดี๋ยวไปดูเอาแล้วกัน
และอีกอีกอีกคู่หนึ่งอะอีกคนหนึ่งที่ battle เขาเออ
ถ้างั้น อีกคนนึงก็มือไวเหมือนกันมาแข่งเรื่องความมือไวอย่างเดียวเลย
โอ้ชอบคนไวๆ
คู่ต่อไปเป็นการ battle ระหว่างคู่หูสแต็กโลกกับมนุษย์มายากล
แต่ที่สำคัญเบรกนี้คุณผู้หญิงห้ามไปไหนเลยนะคะเพราะว่าผู้ชายหมดเลย
ครับถ้างั้นเราไปพบกับโชว์แรกกันเลยครับท้าพิสูจน์ Return เชิญคู่หูสแต็กโลกครับ สวัสดีครับ
ทั้งคู่นะครับเป็นแชมป์การแข่งขันสแต็กของประเทศไทย ครั้งก่อนนะครับมาโชว์ลีลาความไวในการเรียงแก้ว ให้เราได้อึ้งกันไปตามๆกันเลยครับ
ตอนนี้เป็นเป็นยังไงบ้างเรื่องทีมชาติสแต็กเรา
ก็ก็
มีการไปแข่งขันหลังจากที่มาออกรายการนี้แล้วมีรายการแข่งขันต่อไหมครับ
ก็มีครับก็วันนั้นวันนั้นเราก็ไปแข่งขันที่มาเลเซียครับ
ได้แชมป์ไหม
อ๋อได้ได้ที่สองของเอเชียครับ
ได้ที่สองเอเชีย
International Challenge ได้อันดับที่สอง
เอาล่ะ
ออกนอกหน้า
แค่นี้ก็กลับบ้านได้
นั่ง
เดี๋ยว
ทำอะไรเกรงใจอนุด้วย
คือวันนั้นที่มาโชว์ก็ดีมากแล้ว แล้ววันนี้จะพัฒนาอะไรยังไงขึ้นไปอีกอ่ะ
ก็ตอนแรกเราจะมาแบบ ลองเชิงแบบว่าเออความเร็วอะยังไม่ยังไม่ตกนะอะไรเงี้ยก็จะก็จะแบบโชว์ให้ดูก่อนโชว์ความเร็วให้ดูก่อน
เคยเร็วยังไงก็
ก็เร็ว
ยังเร็วอย่างนั้นอ่ะถ้าพร้อมแล้วอุปกรณ์ขึ้นมาเลย
เชิญอุปกรณ์ครับ
อุปกรณ์ที่ว่านี้ก็คือแก้ว สิบสอง ใบครับ เป็นกติกาของกีฬาสากลที่ต้องเรียงแก้วทั้งหมดในท่าที่กำหนด การแข่งขันด้วยการจับเวลาหาผู้ที่ทำได้เร็วที่สุดเป็นผู้ชนะครับ
มาถ้าพร้อม
คณะกรรมการพร้อมดูไหมครับ
พร้อมค่ะ
เด็กหนุ่มมานี่คึกเหลือเกินอ้าวพร้อมแล้วโชว์เลยครับ
ดิฉันมีอีกร่างอีกคนหนึ่งฝากมาตบมือ
ก็จะเริ่มจากประเภทสามสามสามนะครับ
ครับผม
เวลาก็หนึ่งจุดเก้าแปดห้า
หนึ่งจุดเก้าแปดห้า ครับ โอ้โห ไวมากครับ เรามาดูภาพช้าชัดๆกันอีกครั้งครับ
พี่เจนเอาสิ
โอ้ยมือแข็งมาแล้ว
เพื่อนได้ หนึ่งจุดเก้าแปดห้า
อย่างอย่างนี้อย่างนี้ฟาว
หนึ่งจุดแปดแปดเก้า แต่ฟาวออกไปเลยออกไป
เชิญทั้งคู่ครับใส่หัวไปเดี๋ยวนี้
อันนี้เขาทำให้ดูยังไม่ได้เกี่ยว
ใช่เขาทำให้ดู
ทำผิด
มันคือการทดลองให้เขาทำให้ดูมันไม่เกี่ยวหมอก้องออกมาจากรายการ
ได้ครับ
ใจเย็นครับพี่หมอเชิญนั่ง
อะไรจะจริงจังขนาดนี้เนี่ย
ดิฉันมีอีกร่างหนึ่งเขาสปากมา
อีกร่างหนึ่งที่คุณชมพู่พูดถึง หมายถึงคุณแพทณปภาหรือเปล่าครับ ว่าแต่ว่าเลียนแบบเสมือนต้นฉบับเลยครับ
วันนี้โชว์ที่พิเศษเพิ่มมาคือ
ก็จะเป็นโชว์ที่เล่นกับเสียงดนตรีครับ
ค่ะ
ต้องเล่นให้เข้ากับจังหวะเพลงด้วยครับ
อ๋อ
จะยาก
คุณจะมาทำเร็วอย่างเดียวไม่ได้ ทั้งหมดในการกรับแกรบแกรบแกรบต้องเป็นจังหวะ
เรียกว่ามีศิลปะมากขึ้น
เพื่อเข้าสู่รอบต่อไปถ้า music พร้อมแล้วเชิญค่ะ
เพลงมา
I got my ticket for the long way round, two bottle whiskey for the way, and I sure would like some sweet company. And I'm leaving tomorrow, what do you say?
When I'm gone, when I'm gone, you're gonna miss me when I'm gone. You're gonna miss me by my hair, you're gonna miss me everywhere. Oh, you're gonna miss me when I'm gone. When I'm gone, when I'm gone, you're gonna miss me when I'm gone. You're gonna miss me by my walk, you're gonna miss me by my talk. Oh, you're gonna miss me when I'm gone. I got my ticket for the long way round, the one with the prettiest of views. It's got mountains, it's got rivers, it's got sights to give you shivers, but it sure would be prettier with you. When I'm gone, when I'm gone, you're gonna miss me when I'm gone. You're gonna miss me by my walk, you're gonna miss me by my talk. Oh, you're gonna miss me when I'm gone. When I'm gone, when I'm gone, you're gonna miss me when I'm gone. You're gonna miss me by my hair, you're gonna miss me everywhere. Oh, you're sure gonna miss me when I'm gone. When I'm gone, when I'm gone, you're gonna miss me when I'm gone. You're gonna miss me by my walk, you're gonna miss me by my talk. Oh, you're gonna miss me when I'm gone.
โอ้โห ขนลุก ขนลุก
โอ๊ยตื่นเต้นเหรอ
ขนลุกจริงๆ เมื่อกี้ตอนน้องจบน้องแบบ เออแบบมันดูพร้อมเพรียงมันดูฝึกมา
เอาก็ต้องฝึกสิแต่น่ารัก น่ารักเข้ารอบเลยค่ะ
ยังค่ะ
น่ารักอ่ะ
ดูจริงๆแล้วเนี่ยเห็นจะมีดีด้ากันอยู่สองคนนะ
จริงๆมีสามนะ
ใครอีกคนหนึ่ง
อยู่ในร่างฉันอีก
อยู่ในร่างชมพู่
แฝงมาแฝงมา
อนุด้วยได้ค่ะอนุด้วยได้ค่ะอนุ
เออเหมือนเหมือน
ออกมาเดี๋ยวนี้
ใครเลือกเพลง
ใครเลือกเพลง
อ้าวถามเหมือนกันเลย
เขาครับ
กรีน
เพราะ
ชื่อชื่อเพลงอะไร
มันเป็นเพลงเขาเรียก cup song อะครับ
มันเป็นเพลงชื่อว่าเวนมังกรครับ
อ๋อฮะ
จ่ายค่าลิขสิทธิ์เองด้วย
จริงๆมันก็ใช้ใช้เป็นแก้วนี่แหละครับ
อ๋อ
อ๋อมันเข้ากันอยู่พอดีอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เราเป็นเพื่อนกันใช่ไหมจริงๆ
ใช่ใช่ครับใช่เพื่อน
เป็นเพื่อนแน่นอนนะฮะ
แน่แน่นอนเลยครับผม
ได้จ้ะนั้นเอาใจพี่ไปเลย
คราวที่แล้วมาพูดออกทีวีว่ายังไม่มีแฟนนะ ตอนนี้มีแฟนยัง
นี่เป็นญี่ปุ่นครับ
มีแล้ว
ยินดีด้วยครับ
แฟนเป็นคนไทยไหม
คนไทยครับผม
เป็นคนไทยอ๋อแล้วกรีนล่ะมีแฟนยัง
ก็แค่เพื่อนสนิทครับ
สาวคนไหนที่เป็นแฟนน้องกรีนนะครับเขาพูดออกทีวีแบบนี้แปลว่า
ต้องเลิกค่ะกลับไปต้องเลิก
เลิกเลย
ไอ้ที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยผู้ชายคนนี้ให้แค่เพื่อนสนิท
ถูกต้อง สร้างความร้าวฉานนะครับคุณหมอ
เฮ้ยเห็นปากนะเมื่อกี้น้องพูดไม่ออกเสียงนะแต่ว่า
หายแล้ว
ที่เห็นนะ
เอาล่ะนี่โชว์แรกเก็บไว้ในใจเพราะว่าเรายังเหลืออีกหนึ่งโชว์ซึ่งโชว์นี้ตอนที่มาโชว์บอกเลยว่าตอนนั้นได้ใจทำเอากรรมการทุกคนเป็นแบบงงเป็นไก่ตาแตกเลย
งงเป็นควาย
นะคะ
ทึ่งทึ่ง
งงเป็นควายหมอกล้องถึงก็งงเป็นควายเลยนะคะเอาล่ะขอบคุณน้องพีเจและน้องกรีนค่ะ
ขอบคุณครับ ไปดูโชว์ที่สองของเราครับท้าพิสูจน์ Return ขอเชิญมนุษย์มายากลคุณฟลุกครับ
คุณฟลุกนักมายากลครับครั้งก่อนโอ้โหทำเอากรรมการของเราถึงกับงงครับกับมายากลที่อาศัยความไวในศิลปะมือของเขานั่นเองครับ
คิดถึงคิดถึงครับผมคิดถึงคิดถึง
คิดถึง
คิดถึงสิเพราะอยากกลับมาอีกเออ
คิดถึงรายการ
เหรอเราก็คิดถึงคนมือไวอย่างคุณเหมือนกัน
เอางี้ครับผมขอขออนุญาตเชิญกรรมการทั้งสามท่านนะครับ
มาถึงก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเชิญกรรมการของเราลงมาดูโชว์มายากลใกล้ๆกันเลยทีเดียวนี่แหละครับถือว่าเป็นเสน่ห์ของมายากลแนวสตรีทครับ
ล่าสุดเจอพี่เขมใช่ไหมครับ บอกว่าให้สอนมายากลศิลปะง่ายๆเอาไว้จีบสาวหน่อย
ใช่
ผมเดินมาเจอผู้หญิงหน้าวัดทำนี้เลย
เข้าท้อง
ไม่ครับ
ถูกต้อง
บอกพี่สาวครับโทษนะครับลืมตรงนี้หนึ่งสองสามได้เหรียญห้ามาหนึ่งเหรียญ
โอ้โห
เฮ้ยขออีก
ขออีกสิบปีไหมเหรียญสิบปีไหม
อันนี้คือศิลปะที่ผมสอนพี่เขมไปง่ายๆ
ถูกต้อง
เดี๋ยวลองชมพี่เขมโชว์สดๆได้ไหมครับ
ได้เลยโอ้สบายมาก มีเหรียญห้านะฮะ ดนตรีอยู่ไหนไม่มีเหรอ
อ่ะซามา
แตรแตรแต่แต่แต่
อ้าวเสียค่าลิขสิทธิ์ด้วย
แต่ตูตาตีตูตาแต่ตูตาตีตูตาติไปตี
หายแล้วครับอนุ
หน้าด้านมาก
โอ้ย ขอโทษครับ พี่กองพี่กองมาดีกว่า
เราเห็นแล้วเรา
ต้นหอมครับ
ค่ะ
เหรียญครับ อ่ะโก้หรือก้อยครับ
อ่ะก้อยค่ะ
เอาเอาสิบบาท
เออโก้ครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวแหมมุกนี้แทบอยากจะขึ้นคำเตือนการพนันเป็นสิ่งไม่ดีกันเลยจริงๆคิดได้นะครับหมอ
ทุกคนคาดหวังนะครับ ว่าจะได้เห็นความไวของมือผมอีกใช่ไหมวันนี้ผมจะมาเล่นช้าๆแต่เอฟเฟกต์แรงกว่าเดิมครับ
นี่ขอชม จัดมา
ที่บอกว่าแรงกว่าเดิมจะเป็นอย่างไร
เอามือข้างทับไพ่ไว้ครับ
แปดโพดำค่ะ
ต้องติดตามชมช่วงหน้าครับ
เปิดเลยครับผม
ท้าพิสูจน์ Return
พวกเรา
ท้าพิสูจน์
ท้าพิสูจน์ Return
Return ถ้าคุณผู้ชมอยากชมพวกเราย้อนหลังนะครับ
สับตะไคร้ได้ที่นี่เลยค่ะ
Subscribe ได้ที่นี่เลยครับ